ลองจิ้มแจ่วแล้วกัน พอจิ้มแจ่วอะหอมอร่อย ใช้ได้เลยอะชอบชอบยังไม่ทันแตะปากกลิ่นกล้วยมันมาเลยอะอร่อยอะไม่หวานมากนะฟองดูที่นี่จะมีช็อกโกแลตกับ white chocolate โซนที่พิซซ่าเกาหลี เกี๊ยวไส้กรอกทอด ไก่ทอดเกาหลี ยำแมงกะพรุน มาม่าผัด ผัดหมี่เกาหลี โดยหยิบเส้นได้ตรงนี้นั่นเอง มีที่ทำแพนเค้กด้วยอยู่ตรงที่เดียวกับฟองดูเลย เดี๋ยวมาเล่นกันตอนหลัง แล้วก็จะมีท็อปปิ้งให้เลือกจะเป็นช็อกโกแลตบลูเบอรี่สตรอเบอรี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นทั่วไป ในส่วนของชาบูตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ พวกนี้ก็จะเนื้อลักษณะคล้ายๆตามร้านหมูกระทะทั่วไป แล้วก็แต่ว่าจะมีอันนี้ด้วย ส่วนใหญ่อันเนี้ยไอ้ลูกชิ้นทอดเนี้ยอร่อย เท่านั้นไม่พอแล้วก็จะมีสันนอกหมูสไลด์ แล้วก็สันคอหมูสไลด์ตรงนี้ให้หยิบได้ แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกพวกลูกชิ้นต่างๆ แล้วก็หมูสับสาหร่ายลมควันหมูสับ แล้วก็ยังมีเบคอนหมูสไลด์ให้ด้วย ที่สำคัญตรงนี้มีติ่มซำให้ด้วย ก็จะเป็นขนมจีบ โอ้หลายอย่างนะนึกว่ามีแค่ไม่กี่อย่าง หลายอย่างเลยอะคือแล้วทั้งหมดนี้มัน สองเก้าเก้า มีซาลาเปา อันนี้จะเป็นซาลาเปาหมูแดง น่าจะเป็นไส้ครีม คือเขียนว่าเมนูจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือของที่มีในวันนี้ที่ผมมา น้ำซุปที่เนี่ยเขาจะมีให้เลือก สี่ แบบ อันนี้เป็น original ของเขาก็คือใส่หอยเชลล์ ยาจีนสมุนไพร น้ำซุปต้มยำ เป็นเย็นตาโฟต้มยำ ซึ่งเราเลือก สอง อย่างด้านบนนะครับ ก็คือเย็นตาโฟต้มยำกับซุปใส่หอยเชลล์ ซึ่งตรงนี้ก็มาแล้ว ลักษณะหม้อจะเป็นแบบนี้ เวลาเราปรับเนี่ยให้ touch ตรงนี้ได้เลยว่าจะเอาเท่าไหร่ยังไง อันนี้จะเป็นซุปใสหอยเชลล์ แล้วก็อันนี้จะเป็นซุปเย็นตาโฟต้มยำ อย่างแรกเดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุปกันก่อน เริ่มจากใส่หอยเชลล์แล้วกัน อืมรสชาติมันไม่ได้หวานนะแต่มันมีความนุ่มอ่ะคือเข้าไปมันก็บอกไม่ถูกมันมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่านุ่มแล้วก็ละมุนลิ้นอ่ะไม่ได้เวอร์นะครับมันเป็นแบบนั้นจริงแต่มันไม่ใช่รสหวานแล้วมันมีความหอมเฮ้ยเป็น recommend อ่ะนะครับน้ำซุปเนี้ยโอเคเลยส่วนนี้ก็จะเป็นเย็นตาโฟต้มยำ อืมเด็ดมากอะเปรี้ยวนำขึ้นมาแต่เป็นเปรี้ยวที่แบบค่อนข้างน้ำส้มกับมะนาวเทียมนิดนึงแต่ว่าเปรี้ยวนำกระโดดขึ้นมาเลยแล้วก็มีเผ็ดอ่อนๆนิดนึงนะครับทีนี้เราจะมาชิมน้ำจิ้มให้ น้ำจิ้มอันนี้จะเป็นเขาเรียกน้ำจิ้มกวางตุ้งก็คือน้ำจิ้มสุกี้นั่นแหละ อืมอร่อยครับน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยรสชาติจะเผ็ดกว่าน้ำจิ้ม เอ็ม เค นิดหน่อยแต่ว่าเนื้อเขาจะมีความใสนะเห็นปะมันจะมีความใสแต่ว่ารสชาติเนี่ยจะคล้ายๆน้ำจิ้มน้ำจิ้มสุกี้แต่มีความเปรี้ยวกว่านิดหน่อยส่วนอันนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเขียนว่าน้ำจิ้มหยกเนื้อค่อนข้างข้นใส่เครื่องเยอะ กลิ่นมีกลิ่นเหม็นเขียวนิดหน่อยแต่มันถึงรสชาติมากคือเปรี้ยวนำเผ็ดตามมาก็แบบโอเคอ่ะได้ความเป็นซีฟู้ดมีเปรี้ยวหวานส่วนนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่ว อืมอันนี้ก็จะหวานนำได้รสชาติความเป็นอีสานไม่เผ็ดมากน้ำจิ้มอีสานมีความหอมข้าวคั่วมั้งส่วนนี้จะเป็นน้ำจิ้มหวานในรูปมันมีงาด้วย หวานหวานเลยอ่ะหวานเจี๊ยบเลยอ่ะถ้าข้นกว่านี้อีกหน่อยนึงเป็นน้ำเชื่อมแล้วอ่ะไม่ใช่หวานแบบซีอิ๊วด้วยหวานเลยอ่ะนะครับบิลเขาก็เอามาปักให้ที่โต๊ะสองเก้าเก้าอ่ะอย่างแรกที่เราตักมาเพื่อประเดิมลองก่อนในตอนแรกก็คือวันนี้เราจะเอาสันคอหมูมามันไม่ได้แทรกเยอะมากอันนี้เป็นสันนอกสันคอกับสันนอกต่างกันไม่เยอะเลยที่นี่ก็ไอ้ลูกชิ้นทอดไม่แน่ใจว่าอันนี้ข้างในมีไส้หรือเปล่าแล้วก็อันนี้จะเป็นหมูสับสาหร่ายหมูสับลมควันไอ้พวกนี้มันสุกช้าเนาะเดี๋ยวเราเอาหมูสับลมควันลงไปก่อนคือผมใช้มือเดียวนะดังนั้นจะลำบากนิดหน่อยในการปล้ำกับวัตถุดิบแต่ละอย่างเย็นตาโฟไปเลยแล้วก็หมูสับสาหร่ายเราจะใส่เย็นตาโฟครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่ธรรมดาครึ่งหนึ่งพวกนี้เราใส่ไปเลยแล้วกันนี้ใส่หอยเชลล์แล้วกันสันคอ สตาร์ทด้วยสันคอก่อนอ่าใส่นี้อันนึงแล้วก็ใส่นี้อันนึงความหนาของหมูที่นี่หั่นค่อนข้างหนานะครับหนากว่าไซส์ชาบูทั่วไปพอสมควรได้แล้วแหละแป๊บเดียวเองแต่คือมันค่อนข้างหนากว่าร้านชาบูทั่วไปหนากว่านิดนึงถ้าถ้าปิ้งย่างน่าจะกำลังพอดีอ่ะเอาน้ำจิ้มสุกี้ก่อนเลย ความนุ่มพอประมาณหมูไม่มีกลิ่นแต่ว่าชิ้นค่อนข้างหนาแล้วก็มันแทรกไม่ได้เยอะจริงๆชิ้นมันแทรกเยอะๆมันก็มีพอสมควรแหละแต่เราเลือกหยิบที่ค่อนข้างน้อยเองลองจิ้มแจ่วแล้วกัน หอมพอจิ้มแจ่วอะหอมอร่อยใช้ได้เลยอะชอบชอบคอหมูที่นี่จะไม่ค่อยนิ่มมากเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกครับลายมันมันไม่ค่อยเยอะมากเวลาในการกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับพอเดินเข้าร้านมาแจ้งราคาเขาว่าเอาแบบเท่าไหร่ก็เริ่มตักอาหารได้เลยตอนนี้เรากำลังเอาหมูสันนอกลงหลายๆคนถามว่าผมดูอะไรในมือถือมันคือกล้องครับผมใช้กล้องสองมุมกล้องนะครับดังนั้นตอบไว้ในคลิปเลยละกันตอบในเม้นต์ก็เดี๋ยวมีคนถามอีกนะครับเนี่ยผมถ่ายไปด้วยแล้วผมก็จะสลับมุมกล้องเอาแบบนี้เห็นปะนะครับผมจะใช้โปรแกรมสลับมุมกล้องเอาที่หลังมาลองดูสันนอกเลยละกันเราจะไม่กินน้ำจิ้มหวานเลยนะครับอ่ะครั้งนี้เราลองน้ำจิ้มซีฟู้ด ก็นุ่มดีนุ่มกว่าเนื้อมันก็เป็นความแข็งตามลักษณะของสันนอกปกตินะครับแต่ด้วยความที่ชิ้นมันไม่ได้บางมากดังนั้นเนี่ยความรู้สึกของมันก็จะหนาประมาณนึงนะครับตอนนี้เราจะมาลองของกินเล่นให้ดูอันนี้จะเป็นของกินเล่นที่เขาวางเรียงเอาไว้นะครับอันนี้คือเกี๊ยวไส้กรอกทอดไอเนี่ยไม่ใช่เอาอะไรมารัดนะครับไอเนี่ยคือไส้กรอกครับ ความกรอบเนี่ยถ้าเต็มสิบให้เจ็ดเคยได้ยินเสียงนะ ไม่ได้กรอบซะทีเดียวนะมันเป็นความกรอบที่ใกล้ๆเหนียวแหละอมน้ำมันนิดหน่อยนี่ขนาดร้านเพิ่งเปิดนะอันนี้จะเป็นไอยำแมงกะพรุนอะ อืมมีความกรุบยำรสชาติไม่ได้จัดมากมีความเปรี้ยวอยู่นิดๆหน่อยๆความเผ็ดมีถ้าโดนพริกนี่เผ็ดมากแน่นอนแต่ว่าตอนแรกความเผ็ดไม่ได้มากแต่พอเคี้ยวๆไปอ่ะมันค่อยๆมีความความร้อนของความเผ็ดเพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิดแต่ว่ารสชาติไม่ได้จัดเท่าไหร่นะครับแต่หอมอยู่ใช้ได้ส่วนนี้พิซซ่าเนี่ยไม่ใช่พิซซ่าปกติแต่มันคือพิซซ่าเกาหลีจะมีลักษณะเป็นแผ่นแป้งที่ข้างในมีอะไรผสมหน่อยแล้วก็เขามีซอสมาแล้วก็ราดซอสมานิดหน่อยพอราดซอสมาเนี่ยมันก็ซึมลงไปข้างล่างเลยอ่ะตัวแป้งไม่ค่อยมีรสชาตินะซอสที่ราดมาจะเปรี้ยวๆหน่อยๆคือดูเหมือนกรอบแต่ไม่กรอบนะนิ่มปล่อยอ่ะความมันก็มือมันพอสมควรอ่ะมันทอดมาเลยไม่ใช่อบหรอกมันอยู่ความอมน้ำมันอมมันพอสมควรแต่ไม่เยอะไม่แย่อันนี้เป็นไก่ทอดเกาหลี ความกรอบถ้าเต็มสิบให้หกมันมัน ไม่ค่อยอมน้ำมันเท่าไหร่แต่ก็มีนิดๆหน่อยๆตัวเนื้อไก่ไม่เยอะมากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของชิ้นนอกนั้นจะเป็นแป้งรสชาติของซอสเนี่ยไม่ไม่จัด ซึ่งถือว่าโอเคถ้าซอสเยอะไปมันจะไม่อร่อยชิ้นนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหนังหนังเลยอะเคี้ยวไปตรงกลางจะเหนียวๆหน่อยแต่ชอบนะชอบไก่ทอดอยู่แล้วอันนี้เราไม่รู้สุกยังอะเพราะว่าชิ้นมันมันหนามากเลยนะ เดี๋ยวลองไอชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน นะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะโซนวางภาชนะอยู่กลางร้านส่วนโซนตักอาหารจะอยู่ด้านหน้าร้านเป็นการจัดโชว์ที่สวยเพราะคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นของโชว์ใช่ป่ะแต่เวลาไปเดินไปหยิบอะส่วนใหญ่เรามักจะลืมหยิบจานไปด้วยก็ต้องย้อนกลับมาถ้าคนเยอะๆน่าจะวุ่นวายพอสมควรแต่คนน้อยอะเฮ้ยแต่ผมว่ามันเป็นร้านที่คุ้มนะแนะนำให้มากินอะ อืมมันคือเต้าหู้ชีสนั่นเอง รสชาติเหมือนทุกที่ทั่วไปครับแต่มีนี้ให้ด้วยอร่อยชอบนี่เป็นการส่วนตัว เวลาเคี้ยวงวงนะพอชีสมันร้อนพอกัดเข้าไปมันไหลเข้าปากคืออือคือกระเป๋าข้างนอกมันมันเย็นแล้วอะข้างในมันร้อนไงแล้วมันจะไหลเข้าปากด้านในลำคอไหลซึ่งทางป้องกันตัวเลยทีนี้สิ่งหนึ่งที่มันทิ้งไว้เป็นปริศนาให้กับลูกค้าอย่างเราทุกครั้งก็คือไอติ่มซำพวกเนี้ยคือผมไม่รู้ว่ามันจะต้องหยิบเข่งไว้ตรงนู้นเอามาเฉพาะจานหรือเอามาทั้งเข่งนะครับเราก็เลยเอามาทั้งเข่งเลยนะครับเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอะไรอันนี้จะเป็นกระเพาะปลาคือดูชิ้นนะมันค่อนข้างเหมือนกระเพาะปลาที่แพงๆเราก็เลยลองหยิบมาชิมดู อืมเนื้อสัมผัสกระเพาะปลาโอเคเลยแล้วเขาปรุงรสชาติได้โอเคเลยนะมีหวานมีเค็ม น้ำเขาก็จะ น้ำเขาไม่เหนียวมากอะแต่กระเพาะปลาอร่อยอะกระเพาะปลาเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ไม่ไม่เหมือนหนังหมูราคาถูกอะ <laughs> มันมีความเป็นกระเพาะปลาแต่ถามว่าเกรดก็อาจจะไม่ได้แพงมากคือเคี้ยวเข้าไปมันก็จะข้างในมันก็จะโปร่งๆนิดนึงครับความหยุ่นไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ดูลักษณะภายนอกก็ใช้ได้ทีนี้มาดูในโซนติ่มซำกันบ้างคือปกติเนี่ยเวลาติ่มซำนะถ้ากินเนี่ยผมจะชอบจิ้มกับซอสจิ๊กโฉหรือซอสเปรี้ยวนั่นเองเพราะว่ารู้สึกไม่รู้ดิรู้สึกมันอร่อยไม่ชอบซีอิ๊วที่นี่เขาก็มีให้นะครับจิ๊กโฉคือเราดูแล้วขนมจีบที่เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ร้านนะครับที่เป็นขนมจีบที่น่าจะเป็นของเขาเองอ่ะเพราะว่าหลายๆที่เนี่ยของร้านบุฟเฟ่ก็จะใช้เป็นขนมจีบ ซี พี ใช่ไหมอันนี้ไม่รู้จีบหมูจีบกุ้งหรืออะไรนะ ตัวแป้งค่อนข้างหนา แล้วก็ยังอุ่นๆอยู่เพราะมันอยู่ในส่วนที่เขานึ่งมาตลอด แล้วก็มีรสชาติเค็มอ่อนๆมีความหอม มีกลิ่นพริกไทย แต่ว่ากลิ่นน้ำมันงาก็ชัดพอสมควรเหมือนกัน ข้างในก็ว่าเมนูขนมจีบก็เป็นเมนูที่อ้วนนะ เพราะมีน้ำมันงา คือมันเป็นกลิ่นน้ำมันเลยอะ แต่ก็อร่อยดี พอๆกับพวกขนมจีบโต๊ะจีน นี่คืออะไรไม่รู้เป็นหมูเนี่ยเป็นหมูอะหมูที่เขามาทำเป็นติ่มซำอะคือติ่มซำก็จะ base on หมูอยู่แล้วใช่ไหมแล้วข้างบนจะเป็นไส้กรอก ไส้กรอกแบบเดียวกับที่พันเกี๊ยวแบบเมื่อกี้ ตัวหมู กรอบแล้วไม่มีความกรอบเหลืออยู่เลย มีนี้อันนึงเป็นลูกชิ้นอะไรไม่รู้อะเนื้อเด้งๆคล้ายๆลูกชิ้นปลานะ ข้างในจะเป็นเหลืองๆอะครั้งนี้ไม่ใช่ชีสนะ จะเป็นคล้ายๆที่เขาเรียกว่าคริสตัลไข่ปลา ใช่ปะไม่ใช่ไข่ปลาด้วย อะไรอะ มีความเละๆรสชาติจืดๆไข่เค็มก็ไม่น่าใช่อะเราไปหยิบสันคอมาเพิ่มให้ดูสันคอเห็นไหมชิ้นที่มีมันเยอะก็มีก็แล้วแต่เราเลือกนะครับส่วนนี้เป็นสามชั้นสามชั้นจะมีหลากหลายมากอันนี้แบบเออเขาเขียนว่าเบคอนอ่ะสามสีพอดีเป๊ะเลยเห็นเห็นได้ชัดมากแล้วแต่เราเลือกนะครับแล้วสิ่งที่เราไปหยิบเพิ่มมาก็คือนี่นี่นะครับนี่คือนมกล้วยสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขามีนมกล้วยมีโอวัลตินมีช็อกโกแลตมั้งจำไม่ได้แล้วก็มีเมลอนที่เราน่าสนใจและอยากชิมก็คือสิ่งนี้นะครับอันนี้คือนมกล้วย เขาทำไงใส่แก้วเหรอดื่มเหรอเหมือนในหนังสมัยก่อนกินเหล้าอะนะ คือเมื่อกี้ตั้งแต่กระดกยังไม่ทันแตะปากกลิ่นกล้วยมันมาเลยอร่อยอะไม่หวานมากนะ กำลังดีอะหอมกล้วยมากอะเฮ้ยคือหอมหอมมากอะเปิดโลโก้ให้หน่อยไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาเนี่ยเวลาถ้าร้านดูอยู่เนี่ยคุณใส่ขวดแบบนี้มาเนี่ยเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบดื่มนะครับคงไม่มีใครเทใส่แก้วหรอกดังนั้นเนี่ยล้างปากขวดด้วยนะครับ เขาล้างปะวะเรากินไปแล้วเฮ้ยอร่อยอร่อยผมไม่เคยอินของหวานอะไรมากขนาดนี้นะเคยไปกินนมกล้วยที่เกาหลีครั้งหนึ่งตอนอยู่ปีสามเหมือนเลยอร่อยอันนี้อร่อยมันมีความนวลของของความเป็นนมอยู่อะแต่กลิ่นกล้วยมันชัดมากแต่ผมมั่นใจว่าร้อยละร้อยทุกยี่ห้อใช้กล้วยสังเคราะห์นะครับเป็นกลิ่นสังเคราะห์แหละนะครับทุกอันอะแต่แบบมันมันมีความกล้วยมากอะแบบอร่อยอะแล้วหวานกำลังดีอะไม่ได้มากเกินไปอะมันให้กินกินได้เรื่อยๆเลยอะคือพวกสีสังเคราะห์เนี่ยครับมันเป็นสารประกอบที่เขาเรียกว่าเอสเทอร์เกิดจากปฏิกิริยา esterification แต่ก่อนเป็นติวเตอร์เคมีเกิดจากการเอากรดอินทรีย์ไปผสมกับแอลกอฮอล์ในชนิดที่ถูกต้องมันก็จะเกิดเป็นสีปรุงแต่งรสปรุงแต่งพวกสีผสมอาหารกลิ่นสังเคราะห์มันก็คือกรดอินทรีย์กับแอลกอฮอล์นั่นเองแอลกอฮอล์ไม่ได้หมายถึงแอลกอฮอล์ล้างแผลนะแอลกอฮอล์มีหลายแบบมันเป็นสารประกอบที่ลงท้ายด้วยหมู่ไฮดรอกซิลก็คือ โอ เอช เจนกับไฮโดรเจนก็เรียกว่าแอลกอฮอล์หมดแอลกอฮอล์ไม่ได้มีแค่สองอย่างที่แอลกอฮอล์เมทิลกับเอทิลนะมีหลายอย่างเรียบร้อยอันนี้สันคออันนี้อะไรนะเบคอนค่อนข้างหนานะจิ้มแจ่วแล้วเนี่ย เบคอนตรงส่วนที่เป็นเนื้อเหนียวมันก็เหนียว มันเหมือนเป็นหมูสามชั้นที่สไลด์ให้บางมากกว่าแต่สีที่มันเป็นแบบเบคอนก็มีให้หยิบนะ ส่วนนี้ก็คือสันคอผมฟินสันคอที่สุดแล้ว เราโอเคกับร้านนี้มากผมบอกเลยแนะนำมากินอ่ะมันสองเก้าเก้าอ่ะมันถูกมากแล้วมันรวมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วมันมีของหวานเยอะมากอ่ะแล้วเป็นชาบูที่มีของพวกลูกชิ้นกินเล่นอะไรพวกนี้กับมีสันคอหมูให้ก็โอเคแล้วอ่ะอ๋อไม่มีเนื้อใครที่แบบไม่ได้สายกินเนื้อไม่ได้อินอะไรเนื้อมากนะตอนนี้เป็นร้านชาบูที่โอเคแล้วก็แบบเฮ้ยมันโอเคอ่ะรีบแป๊บเดียวหมดแล้วให้กินอีกก็กินได้อ่ะคือปกติเวลามากินบุฟเฟ่ต์ไปกดน้ำเปล่านะครับเนื่องจากหนึ่งคือมันไม่อิ่มเร็วเพราะเวลาเรากินอะไรที่มันเป็นน้ำหวานนะน้ำตาลมันจะเข้าไปที่สมองแล้วมันก็จะทำให้สมองเราอ่ะส่งสัญญาณอิ่มออกมาแต่นั่นมันก็คือเรื่องดีนะไม่งั้นเราก็จะกินเยอะเราก็จะอ้วนใช่ไหมแต่เราก็จะอ้วนจากน้ำตาลที่กินเข้าไปแทนสรุปคือเดินเข้าร้านบุฟเฟ่ต์ครับก็อ้วนแล้วแหละเมื่อกี้เราเห็นคนอื่นก็กระดกขวดเหมือนกันดังนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าจะถูกแล้วแหละที่เราทำแบบนี้เราไปเติมไก่มาอีกอะคือเราชอบรสชาติมันอะที่รสชาติมันแบบซอสเขาไม่ได้เยอะเกินไปอะ อืมเราแบบเหนียวแล้วอะถ้าใครชอบกรอบๆนะต้องกินตอนที่เขาเอามาเติมนี่เป็นขนมจีบอีกแบบนึงสีเป็นใบเตยแปะด้วยสาหร่ายข้างบนอันนี้แน่เลยจิ้งโช ข้างในไม่มีอะไรเลยแม่หมายถึงมันเป็นหมูอะแต่มันไม่ได้มีอะไรอื่นมากมาย ผมว่ามันมันดีกว่าขนมจีบรสเข็นนะแต่มันก็ยังไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่กินในที่เป็นหมูแผ่นๆแบบนั้นดีกว่าอร่อยกว่าที่มันเป็นหมูแผ่นๆแล้วมีไส้กรอกข้างบนมีกระเพาะปลาข้างบนอันนั้นโอเคกว่าแบบนี้แป้งมันยังหนาไปไก่พอเหนียวก็ไม่ค่อยอร่อยแล้ว ซอสเกาหลีเขาหวานๆต่อไปอีกแล้ว ส่วนนี้ก็คือนมเมลอน มันไม่ได้ดังแกรกนะ <laughs> เพราะมันไม่ใช่ฝาแบบซีล ผมจะรู้ได้ไงวะว่าร้านเขาล้างปากขวดหรือยังดังนั้นเรา save ตัวเองดีกว่าเนาะแต่ไม่ทันแล้วกับขวดเมื่อกี้ไม่รอดหรอก ยังไม่เข้าปากเลยนะกินเมลอนมาอีกแล้วเพราะว่าการที่เขาปิดฝาไว้แบบนี้เพื่อเพื่อเก็บกลิ่นอร่อยอะมันอารมณ์แบบลูกอมเมลอนอะเคยกินลูกอมเมลอนไหมโคตรเมลอนเลยอะโคตรนมอะคือนมนมเลยอะเอาจริงๆนะผมว่าของพวกเนี้ยตัดกลิ่นออกไปที่สัมผัสได้ทางจมูกรสมันรสเดียวกันเลยนะมันคือความหวานผมว่าความหวานไม่ต่างกันนะแต่สิ่งที่ต่างคือกลิ่นความหวานผมว่าจริงๆมันเหมือนกันอะแต่ประสาทสัมผัสเราโดนหลอกมั้งด้วยกลิ่นกับสีเลยทำให้มันต่างแต่มันก็อร่อยอยู่ดีผมไม่เคยอินของหวานขนาดนี้เลยนะมันลูกอมมันจะมีลูกอมรสนมยี่ห้อหนึ่งอะที่มันเป็นรสเมลอนอะอันนี้เลยอะไม่ใช่คูก้ามั้งคูก้าไม่ทำรสเมลอนไม่ได้เสียมารยาทนะครับที่อมทั้งปากเพราะถ้าเราแตะแค่ตรงนี้มันไม่ขึ้นจริงๆนะเพราะมันไม่มีที่ระบายอากาศเราต้องอมปากขวดจริงเพราะปากขวดมันเล็กที่นี่จะมีเตาทำแพนเค้กด้วยนะครับเรากินเองไม่ไหวมาคนเดียวแล้วก็เลยขออนุญาตเขาถ่ายก็จะมีเนยให้ ในตู้ไอติมเขาจะมีแอปเปิลกับกล้วยที่เสียบไม้เอาไว้ให้เพื่อเอาไว้ใช้กับฟองดูฟองดูที่นี่จะมีช็อกโกแลต มันเข้า